สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอ่อ นุกมาหาอลิสแล้วนะคะ อลิสน้องแมวจรที่อาของนุกเลี้ยงไว้นะคะ มาหาเขาเอาอาหารมาส่งเขานะคะ อาหารที่พี่แอ๋ว อ่า ได้ส่งมาให้อลิสนะคะ อาหารเม็ดและอาหารเปียกนะคะ ก็ พี่แอ๋วก็ยัง วันนี้พี่แอ๋วก็ยังให้อลิสไปทำวัคซีนด้วยนะคะ อ่า นุกและ อ่า อาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่แอ๋วมากๆนะคะ ที่เมตตาชีวิตน้อยๆ <laughs> อลิสนะคะ ที่รอดตายมาจาก เอ่อ น้องหมานะคะ เพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งโดนหมากัดนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ ก็ อาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกค่ะ เพราะว่าอาเป็นคนขายของค้าขาย ก็ วันนี้ก็จะไปกับหลานนะคะ เอากระเป๋ามาใส่อลิส แล้วก็ จะไปกับหลานไปคลินิกนะคะ คลินิก เอ่อ คลินิกสัตว์ในอำเภอเนี่ยค่ะ เพราะว่าฉีดวัคซีนเฉยๆน่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็น เอ่อ คลินิก เอ่อ ชื่อคลินิก เอ่อ อืม ไม่รู้ว่าบอกชื่อได้ไหม เดี๋ยวจะ ให้เขากินแล้วก็ให้เขาพักผ่อนสักแป๊บนึงนะคะ ก็จะพาเขาไปรับวัคซีนนะคะ เข็มแรกนะคะ ของอลิสนะคะ น้องตัวโตขึ้นเยอะนะคะ น้องตัวโตขึ้นเยอะเลย ทั้งที่นกก็ไม่แน่ใจว่าน้องอายุเท่าไหร่อะ เพราะว่าตอนที่อาได้น้องใหม่ๆ อาไม่ได้เล่าให้นุกฟังนะคะ อาก็เลี้ยงเขามาจนสองเดือน สามเดือนเนี่ยค่ะ นุกไปบ้านนุกถึงเห็นว่าอาเลี้ยงแมวนะคะ อาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาออกมาจากป่าใกล้ๆบ้าน นะคะ อาก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ว่าตอนออกมาเขาก็ อืม แมว แมวโซมานะคะ แมวถูกทิ้งเขาเอามาทิ้งอะนะคะ อาก็เลยเลี้ยงไว้จนโตเท่านี้ค่ะ อาก็ให้อาหารแบบ ตามที่อามีอะนะคะ คนโบราณเลี้ยง เลี้ยงแมว ก็อาก็ให้ข้าวคลุกปลาทูบางวันอาก็ได้อาหารซองที่เขาแยกขายนะคะ เอามาให้เขากินเนี่ยค่ะ มาคลินิกแล้วนะคะ มากับหลานนะคะ เอามา เอาอลิสมาทำวัคซีนนะคะ กราบขอบพระคุณพี่แอ๋วนะคะ ขอให้พี่แอ๋วมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนกลับก็ <laughs> มาเจอน้องหมาจรนะคะ ตอนกลับบ้าน เออ ก็มีอาหารติดรถก็ได้ให้เขากินนะคะ น้องหมาจรกลุ่มนี้นุกเห็นบ่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางกลับมาจากตลาด เวลานุกกลับจากตลาดนุกจะเห็นเขา แล้วก็จะได้เอาอาหารให้เขา จริงๆก็ เจอหลายครั้งแล้วค่ะ แต่วันนี้เพิ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายน้องๆนะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากเมตตาอาหารให้น้องๆ ก็นุกก็ยินดีนะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญนะคะ เพราะว่ากว่านุกจะ นุกเห็นน้องจรข้างทางก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ให้กินด้วย ดีกว่าไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็ให้เขากินนี่เขาก็ไม่กล้ากินนะคะ เขากลัวนกเดี๋ยวถ้านกกลับออกไปเขาก็คงจะกินกันนะคะ ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาอาหารมาให้นะคะ แม่นาค่ะ หนูก็มีอาหารจากเนี่ยค่ะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ